สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ Happy Sunday ครับ เรามี BMW X เจ็ด นะฮะ ไม่เคยเห็นแน่นอนครับ X เจ็ด เพราะคันใหญ่จริงครับ ใหญ่จริง ๆ ครับ ยังเอาผ่านเลยครับ ใหญ่กว่าใครเยนอีกนะครับท่านผู้ชมครับ มาจัดเลยครับ AUDISON ตรงรุ่นครับสำหรับ BMW ครับท่านผู้ชมครับ ประกอบด้วยคู่หน้าคู่หลัง center แล้วก็ sub ใต้เบาะนะครับ plug and play ทั้งหมดเสียงจะเป็นยังไงครับ สักครู่เดียวครับ
They look the same, but only one sounds amazing. The ideal audio system upgrade, designed for your B M W. Audison Prima Sound Pack for B M W.
โอเคคู่หน้าก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ Plug and play นะฮะครับก็ลงมาที่เรียบร้อยครับลำโพงเสียงกลางของ AUDISON นะ ครับนี่ก็เป็นลำโพงเดิมของ บี เอ็ม นะฮะ ถอดออกมาครับ นี่เป็นของ AUDISON นะ โอเคครับ นะหนังคนละม้วนครับท่านผู้ชมครับ เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ สมบูรณ์เลยนะฮะ กับ AUDISON ตรงรุ่นนะครับ Plug and Play นะครับ ลงในช่องเดิมครับ ซึ่ง ระบบแอมคันนี้มาดีอยู่แล้วนะฮะ เราก็เปลี่ยนเฉพาะลำโพงเท่านั้นครับ แล้วก็ซับใต้เบาะนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงครับ สักครู่เดียวครับ ใน เอ็กซ์ เจ็ด ครับ
He was so, so beautiful.
beautiful to my eyes from the moment I saw him. The sun filled the sky. How could I tell him what I so clearly could see? Though I longed for him another trusted me completely, so I never could be free.
โอเคครับ
The odds were a hundred to one against me. The world thought the heights were too high to climb. But people from Missouri never incensed me. Oh, I wasn't a bit concerned, for from history I had learned how many, many times the worm had turned. They all laughed at Christopher Columbus when he said the world was round. They all laughed when Edison recorded sound. They all laughed at Wilbur and his brother when they said that man could fly. They told Marconi wireless was a phony. It's the same old cry. They laughed at me wanting you, said I was reaching for the moon. But oh, you came through. Now they'll have to change their tune. They all said we never could be happy. They laughed at us and how. But ho, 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 who's got the last laugh now?
โอเคครับ
ถ้าฉันนั้นทุกข์ แล้วใครจะทุกข์ด้วยถ้าฉันมอดมวย แล้วใครจะเสียใจ ถ้าฉันโชคร้าย ผู้ใดจะเห็นใจความรักความสนใจ มีบ้างไหมโปรดแบ่งปัน เพราะฉะนั้น ฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจใคร ใคร เล่า จะมา สนใจ อย่างจริงใจ กว่าใจ ตนเอง เพราะฉะนั้น ฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจ ใคร ใคร เล่า จะมา เห็นใจ อย่างจริงใจ กว่าใจ ตนเอง
โอเคครับ
ความรัก
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดครับที่สนใจครับ งานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ฮะ ติดต่อมาได้ครับที่หมายเลขด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ผม Tony Dr.Sound อนุญาตลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ